ของกิ๋นบ้านเฮา เลือกเอาเต๊อะนาย พริกผักนึ่ง ไก่ทอด ปลาเผาเจ้า เนี่ย สีสันแซ่บมากเลยเจ้า หิวข้าวหรือยังเจ้า ไก่ทอดเหลืองๆ ก่ำลังดำ แกงเห็ดลม ใส่บ่าน้อย ใส่ผักปัง แซ่บ สวัสดีเจ้าทุกๆ คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินทิราคนเมืองเหนือนะเจ้า กับช่องแฟนเพจทำอาหารง่ายๆ สไตล์คนเมืองเจ้า วันนี้กิ๋นปลานิลเผาเกลือ กับน้ำพริกมะกอก อันนี้น้ำจิ้มปลาเผานะเจ้า ไก่ทอด ผักกับก็จะมีบ่าน้อย <laughs> ทางเหนือเปิ้นฮ้องว่าบ่าน้อยอ่อมแอม มันจะเป๋นลูกเล็กๆ อะ แล้วก็มะแข้ง ไอ้ฟักทอง บักถั่วฝักยาว ไอ้มะระขี้นก มะระขี้นกลวก อันนึ่ง 10 บาท หิวข้าว แต่ว่าอันไปทำบุญ เอาบุญมาฝากทุกๆ คนนะเจ้า ไปทำบุญไอ้เก้าวัด ไปพิษณุโลก สุโขทัย แล้วก็สดมาลำปาง กลับมาถึงบ้านปอ 4 ทุ่ม <laughs> 3-4 ทุ่ม ไปวัดสุดท้ายนี่ปอ 2 ทุ่มปลายนะ 3 ทุ่มมันก็ออกจากวัดมา เข้าไปในปู้นลึกนะ ส่วนมากตี้ไปจะเป๋นวัด วัดไก๋ๆ อะ วัดตี้ออกทุรกันดารหน่อย อันนี้บางลูกก็ขม ตื่นลุกเตรียมตั๋วตั้งแต่ตี 1 ออกบ้านตี 2 ปลาย เปิ้นนัดเจอกั๋นตี 3 ตี 3 รถออกเดินทาง ปลาเผาบ่ได้แกะ บ่ได้เอามีดมาแกะ ป๋าอบเกลือ บ่ใจ้ป๋าเผานะ ใส่เตาอบเอา สบายเดี๋ยวนี้ บ่ต้องไปอันติดเตา เนื้อขาวๆ จะบ่ซื้อตั๋วใหญ่ ตั๋วใหญ่แต่เนื้อมันแข็งๆ เนื้อมันจะด้านๆ อะ วัดบางวัดเปิ้นอยู่ในป่า เปิ้นก็งามเหมือนบางวัด มีวัดอยู่แถวๆ เถินอะ เถินกั๋นเนาะ งามงาม เป๋นไม้สัก บ่ใจ้ไม้สักอะ เป๋นไม้ข้างหลังอะ แกะสลักงาม ปื้นนี่เปิ้นจะเอาอันไม้เป๋นต้นมาซอยหื้อเป๋นแผ่นอะ ปูน่ะ เป๋นไม้ แต่ถ้าเดินนี่ต้องระวังอะ จะลื่น แกะสลักเป๋นลายงามไว้ข้างหลังนะ โบสถ์ เป๋นโบสถ์ของมัน ไปตะวามันเป๋นเวลาน้อยเนาะ จริงว่าจะถ่ายมาหื้อเปื้อนๆ ดูเหมือนกั๋นนะ <coughs> มันนั่นบ่ตัน มันรีบกั๋น ใช้เวลาแต่ละวัดนี่ประมาณครึ่งชั่วโมง บ่เถิงชั่วโมงอะ วัดอยู่คนละตี้เนาะ ไปถึงวัดแรก วัดพระพุทธชินราชนะ ประมาณเกือบ 8 โมงอะ 7 โมงกว่าไปถึงปุ้นนะ พอแล้วเสร็จ เวลาก็เกือบปุ้นอะ ก็มันเจ้าอะ ต้องรอพระเปิ้นรอเปิ้นมาเนาะ 9 โมงป๋าย <coughs> ไปอีกวัดนึง ออกจากไอ้พิโลกมา ก็มาสุโขทัย ถึงสุโขทัยนี่ก็เกือบจะเที่ยงแล้วนะ มาถึงวัด มาถึงตี้อันเมืองเก่าอะ มากิ๋นข้าวตอนตี้หั้นน่ะ สุโขทัยตี้เมืองเก่าอะ แถวๆ นั้นน่ะ แล้วก็ไปทำบุญ แล้วก็ไปต่ออีกวัดนึง ไปต่ออีกสามวัด สองวัดของสุโขทัย ออกจากสุโขทัยมาก็ปอ 4 โมงป๋ายแล้ว กว่าจะมาถึงปากตางดงเถินนี่ก็จะ 5 โมง ยังเหลืออีกสามวัดอยู่ <laughs> ไปวัดตี้อันเถิน เถินใก้ตังแม่พริกปู้นน่ะ แล้วก็ออกมาวัดเถินอีกอันวัดอยู่ไปไกล เข้าไปในหมู่บ้านลึกอะ แล้วสุดท้ายนี่ 3 ทุ่มอะ กว่าจะได้ออกมา รถไปตั้ง 20 กว่าคันนะ ไปรถตู้กั๋นนะ ไปด้วยกั๋นหลายคนนะ ไม่เห็นหมด กิ๋นตวยอู้ตวยดีเนาะ เลยมันนักเลยนะ ถ้ากิ๋นแบบจับใส่จับใส่มันหมด เปิ้งหมอเปิ้นหื้อกิ๋นแบบจ๊าๆ ไอ้เฮานี่จ๊าบ่ค่อยลง <laughs> มันเป๋นนิสัยแต่ละคนเนาะ <coughs> เปิ้นบอกเคี้ยวช้าๆ บ่ค่อยได้อะ แต่เวลาหิวซ้ำฮ้ายอะ กี่นาทีแล้ว เดี๋ยวจะเหมือน อ่ะ อิ่มแล้ว ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะเจ้า ตี้เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นทุกๆ วัน ขอหื้อมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอสมดังใจ๋ปรารถนาทุกสิ่งทุกประก๋านนะเจ้า ขอบคุณเจ้า